Give it to me like.
ที่สุดแห่งความ luxury รถขายดีอันดับหนึ่งของเรา Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury ปี สองพันสิบเก้า รถเจ้าของเดียว ได้ทะเบียนสวย ๆ อันนี้ไปด้วยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ดีไซน์หรูหรา มีระดับ ยางมิชลินขอบ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดอกเต็ม ๆ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นนะคะ หลังคาซันรูฟปรับไฟฟ้า แผงควบคุมเครื่องเสียง แอร์ และเบาะด้านหลัง มีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ไฟท้ายระบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ทันสมัย ภายในเก็บของกว้างขวาง พรมกระดุมปูมาให้พร้อม เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ไฮบริดประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลลิตร น็อตโครงสร้างเดิมไม่เคยขันเลย จากราคาป้ายแดงล้านเจ็ดวันนี้เหลือแค่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้ผ่อน หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สนใจอย่ารอช้า รีบทักมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ห้า หก หก ห้า MB Car ตลิ่งชันค่ะ